สวัสดีครับ ผมริวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนที่ 2 เลยนะผมที่เราจะมาแนะนำผลการแสดงของเขานะผมและสตรีมมิ่งที่ฉายด้วยกันนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมเราไปรับชมกันเลยนะครับผมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Reverse กันด้วยนะครับผม Song Joong Ki เกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีคศ 1985 นะครับผม ที่ประเทศเกาหลี ผลงานการแสดงที่ทำให้ Song Joong Ki เป็นที่รู้จักนั่นก็คือเรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่นในปี 2010 จำนวนตอนทั้งหมด 20 ตอน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าซีรีส์นี้ยังไม่หมดอายุหรือหมดสัญญานะครับผม จะมีฉายทางสตรีมมิ่งอย่าง WeTV Viu และ Monomax นะครับผม และก็มาถึงเรื่องที่ทำให้ Song Joong Ki ได้รับฉายาว่าสามีแห่งชาตินะครับผมนั่นก็คือเรื่องชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ หรือสู้เพื่อชาติรักเพื่อเธอ หรือ Descendants of the Sun นะครับผม เปิดตัวปี 2016 จำนวนตอนทั้งหมด 16 ตอน แสดงคู่กับซองเฮเคียวนะครับผม เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าเพศของเรานะครับ คือนายทหารหนุ่มเป็นหัวหน้าทีมอัลฟาหน่วยทหารกองกำลังพิเศษ ได้มาพบกับแพทย์สาวคนเก่งแห่งโรงพยาบาลแฮซองนะครับ ทั้งสองคนที่ต่างบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่เคมีของทั้งคู่ดันเข้ากันสุดๆ ระหว่างทหารที่ปกป้องประเทศเพื่อสันติสุขของประชาชน กับคุณหมอสาวผู้รักษาชีวิตผู้คน และเชื่อว่าชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกเรื่องราวของทั้งคู่มีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่นคงของประเทศชาติเป็นเดิมพัน เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไง ติดตามได้ใน Netflix Viu iQIYI WeTV และ Monomax นะครับผม และต่อมานั่นคือเรื่อง Vincenzo ทนายมาเฟีย เปิดตัวปี 2021 จำนวนตอนทั้งหมด 20 ตอน แสดงคู่กับชอนยอบินนั่นเองนะครับผม ตอนที่พระเอกของเราอายุได้ 8 ขวบนะครับผม เขาได้ถูกส่งตัวไปที่อิตาลี หลังจากที่เขาได้รับอุปการะจากครอบครัวที่อิตาลีนะครับผม เวลาผ่านไปเขาได้เติบโตกลายเป็นชายหนุ่มสุดเท่ พร้อมกับชื่อใหม่และตัวตนใหม่ที่มีชื่อว่า Vincenzo คาซานโนนั่นเองนะครับผม เขาเป็นนักกฎหมายฝีมือฉกาจที่ร่วมงานกับแก๊งมาเฟียอิตาลี เขาจึงตัดสินใจกลับมายังประเทศบ้านเกิดของเขา เพื่อค้นหาของที่เขาซุกซ่อนอยู่ใต้ตึกห้องเช่าใจกลางกรุงโซล เขาได้ใช้ทักษะทางกฎหมายที่มีติดตัว เพื่อกำจัดความอยุติธรรมในรูปแบบของทนายมาเฟีย เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามได้ใน Netflix นะครับผม และเรื่องต่อมาก็คือเรื่อง Arthdal สงครามสยบบัลลังก์หรือ Arthdal Chronicles เปิดตัวปี 2019 จำนวนตอนทั้งหมด 18 ตอน แสดงคู่กับคิมจีวอนนั่นเองนะฮะ เนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็จะประมาณว่าการกำเนิดอารยธรรมและรัฐชาติในยุคดึกดำบรรพ์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความขัดแย้งและความปรองดองของวีรบุรุษในตำนานณเมืองอาร์ต เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างมนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าอักดอลกับนีแอนทัน โดยพระเอกของเราเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และนีแอนทัน แม่ของพระเอกจึงได้พาพระเอกหนีไปยังเมืองอาร์ต พระเอกจึงได้รับการช่วยเหลือและเติบโตกับเผ่าวาฮัน ต่อมากองทัพแทคาน ซึ่งเป็นกองทัพอักดอลได้เข้ามายึดอีอาร์ตและจับเผ่าวาฮันและเผ่าอื่นๆมาเป็นทาส นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเอกของเรามีจุดมุ่งหมายเพื่อปลดปล่อยเผ่าวาฮันให้เป็นอิสรภาพจากการเป็นทาสของอาร์ตดอล แต่แล้วเรื่องราวทั้งหลายไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ เพราะปัจจัยมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามได้ใน Netflix นะครับผม ต่อมานะผมเป็นภาพยนตร์เรื่อง Wolf Boy หรือ A Werewolf Boy เปิดตัวปี 2012 แสดงคู่กับพักโบยองนั่นเองนะฮะ ติดตามได้ใน Netflix นะครับผม และต่อมานั่นก็คือเรื่องรอยรักรอยแค้น หรือ The Innocent Man หรือ Nice Guy เปิดตัวปี 2012 จำนวนตอนทั้งหมด 20 ตอน แสดงคู่กับมูนแชวอนนั่นเอง เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่านักศึกษาแพทย์ผู้มีจิตใจดี ฉลาดและมีเสน่ห์ แต่ดันชีวิตต้องมาพังเพราะความรักนั่นเองนะครับผม เพราะเขาโดนแฟนของเขาที่เขารักมากๆ หักหลังนั่นเองนะครับผม เขาจึงได้คบหากับนางเอก เพราะนางเอกเป็นทายาทมหาเศรษฐีของกลุ่มแทซานนั่นเองนะครับผม เพื่อแก้แค้นรักแรกของเขา เขาจะทำยังไง ติดตามได้ใน Netflix และ Viu นะครับผม และก็มาถึงภาพยนตร์เรื่องชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Space Sweepers นั่นเองนะครับผม เปิดตัวปี 2021 นะครับ เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าโลกอนาคตปี 2092 เกิดวิกฤตสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ดินน้ำเพาะปลูกพืชได้ลำบาก อากาศก็เต็มไปด้วยฝุ่นพิษ เหล่านักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้าง UTS บ้านหลังใหม่ในวงโคจรดาวเทียมอวกาศให้แก่มนุษยชาติ พร้อมกับควบคุมกฎหมายที่เข้มข้น การเดินทางส่วนใหญ่ในเรื่องนี้นะครับผมใช้ยานอวกาศ พืชผักและเนื้อสัตว์กลายเป็นของหายากมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับผม คนที่มีฐานะดีก็จะไม่ลำบาก ในขณะที่คนจนในยุคนี้ต้องผันตัวกลายเป็นภารโรงอวกาศ และแล้วตัวละครหลักของเราก็คือกลุ่มคน 4 คนนะครับผมที่มีอาชีพเป็นภารโรงอวกาศ เก็บขยะขายเพื่อดำรงชีวิตของพวกเขานะครับผม พวกเขาได้พบกับเด็กสาวหุ่นยนต์ ซึ่งเธอนั้นคือตัวแปรสำคัญของโลกและมนุษยชาติ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามได้ใน Netflix นะครับผม และอีกหนึ่งเรื่องที่ Song Joong Ki แสดงนะครับผมนั่นก็คือเรื่องกำหนดรักกำเนิดชีวิตนั่นเอง เปิดตัวปี 2010 จำนวนตอนทั้งหมด 16 ตอน ฉายทางวิวนั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับผลงานการแสดงของ Song Joong Ki นะครับที่พวกเราได้นำมาเสนอนะครับผมต้องกราบขออภัยกับผลงานการแสดงที่เหลือที่พวกเราไม่ได้นำมาเสนอนะครับผมคือ ผมหาไม่ได้แล้วครับผมอาจจะมี ในอนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับผมถ้ามีก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลผิดพลาดหรือพวกเราออกเสียงผิดยังไงก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะผมง่ายๆนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราชาว Reverse กันด้วยนะครับผม แล้วถ้ามีอะไรอยากจะให้พวกเราทำนะผมสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับผม และตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ